ที่เพิ่นให้คักๆสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาย้ำให้ FC เพิ่นนั่งถามเด็กเบื้องหลัก
ค่ะ
หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยเปลี่ยนแปลงบ่งวดนี้
บ่ค่ะ
บ่เปลี่ยนแปลงมันบ่
เอาหมองเดิมเลยค่ะ
คืองวดที่แล้วนี่ถ้าบ่เปลี่ยนแปลงชุด462เนาะ
ค่ะ
ชุดนั้นเอางวดหลุดก็หลุดบ่เป็นหยังนะครับ
ค่ะ
ฝันดีบ่พี่กอง
โอ้ย
<laughs>
บ่ค่อยฝันดอก
เออเพิ่นบ่ค่อยฝัน
บ่ค่อยฝันเนาะ
ค่ะ
มีแต่ตัวคำนวณให้นี่ละ
มีแต่คำนวณให้แหละค่ะ
เออ เอามานะครับมาเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งอีกรอบนะครับ
จ้ะ อืม
อ่ะถือว่ามีสูตรใหม่สูตรใหม่จะให้เบิ่งนำบ่
อันอยากเบิ่งก็เบิ่งค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ตรงกันบ่สูตรใหม่
ตรงอยู่เด้ค่ะ
ตรงกันอยู่บ่ เดี๋ยวเบิ่งสูตรที่ไอ้พี่กองให้ตองวดก่อน
ฮะ ตัวนี้ค่ะ
สูตรที่ให้ตองวดนะท่านผู้ชม
ตัวนี้ค่ะ
นี่ เอา บอก FC เพิ่นเนี่ย สูตรที่ให้ตองวด นี่แม่นบ่
ค่ะ
อ่า
อันจับคู่หรือสิบอกตัวหน่วยตัว
หลักร้อยตัวใดงวดนี้
หลักร้อยมาหกกับเจ็ดค่ะ
หลักร้อยมา6กับ7เนาะ
ค่ะ
อ่า
หลักสิบมาหกกับหนึ่งค่ะ
หลักสิบก็มา6กับ1
หลักหน่วยมาเจ็ดมาแปดมาเก้าค่ะ
หลักหน่วย7 8 9นี่ชุดบน
ค่ะ ค่ะ
ห
เน้นที่แปดกับเก้านี่ค่ะ
ลักหน่วยเน้นที่8กับ9 เอ้าศูนย์นี่บ่จับนำบ่หน่วย
ค่ะ บ่เอาแล้วค่ะ เอาแค่สามตัวนี่ค่ะ
เอาแค่7 8 9
ค่ะ
โอ้นะครับมั่นใจบ่เอาศูนย์
ค่ะ
หลักร้อย
หลักร้อยหกกับเจ็ดค่ะ
อ่า
หลักสิบหกกับหนึ่งค่ะ
ครับ จับ
จับคู่ได้อัน718ค่ะ
นี่บ่ครับตัวเน้น 718
ตัวเน้นค่ะ 718ค่ะค่ะ ตัวรองมัน 719
ตัวร่อง โอ้
แล้วก็717
ครับ
ค่ะ
อืม
บัดนี้คันเอาหกใส่ก็สิเป็น761โอน
767
768ค่ะ
อ่า
เออ768 769 767ค่ะ
อ่า โอ้เอาใส่ตัวเด่นก่อน 768 769 767
ค่ะซ้ำนั่นแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมนะครับชุดบน นะครับงวดที่แล้ว
หกกับเจ็ดหลักร้อยค่ะ
นี่ และล่างนะครับงวดนี้ล่างย้ำให้
ล่างนี่มา
FC พอนะ
1413ตัวเน้นค่ะสองคู่นี่ค่ะ
14 13ตัวเน้น
แล้ว17กับอัน57 54นี่เป็นตัวรองค่ะ
อืม
54 57 53เป็นตัวรองแล้วค่ะ
อืม อ
มันเปืลี่ยนฟังเด่นแล้วค่ะ
ม เอา14กับ13
ค่ะสองคู่แค่นั้นค่ะ
เอ้า14จะมาล่างบ่
มาค่ะ มาล่างเลยค่ะ
งวดที่แล้วมันไปบนแล้วเด้41
ค่ะ
เออ แต่ว่างวดนี้มั่นใจมาล่าง
ค่ะ
โอ
มันมาตามสูตรเจ้ค่ะเฮ็ดตามมันเจ้ค่ะ
้ ล่างนี่ งวดนั้นมั่นใจล่าง2มา
ค่ะ
งวดที่แล้วมั่นใจ8
ค่ะ
8ติดธุระ8บ่มา
ค่ะ
งวดที่แล้ว8บ่มาได้อท่านผู้ชม
ค่ะ
งวดนี้ล่างมักตัวใดก็เน้นตัวใดให้ FC เพิ่น
ก็เน้น13 14เนี่ยแหละค่ะ
บ่ เลขวิ่ง
เลขวิ่งก็วิ่งหนึ่งเลยค่ะ
มั่นใจหนึ่ง
ค่ะ
มั่นใจหนึ่งชุดล่าง นี่ท่านผู้ชม นะครับ เด่น 1 กับ 5 นะครับ
ค่ะ
เลขติดเพิ่น 743 อันนี้ชุดล่าง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ชุดล่าง
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเด่นที่ 1
ค่ะ เด่น 1 วิ่ง 1 ค่ะ
13 กับ 14
ค่ะ สองคู่
13 นี่ก็คือมายากแท้ล่ะ ถ้ามา 31 มาอยู่เด้
เอาก็ได้เบิดล่ะค่ะ ซื้อไปกลับ
14 ก็คือออกไปแล้ว
มันก็บ่แน่ดอกค่ะ <laughs> เห็น
ตัวรอง
13 ออก 12 อยู่จังซั่น
17 เพิ่นบ่เป็นตัวเด่นนี่พี่น้อง 17 นี่ก็เป็นตัวรอง 53 54 57 ก็เป็นตัวรอง
ค่ะ
เอานี่สูตรบนสูตรล่างนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนหลักให้ได้อพี่น้องเด้อ สูตรล่างนี่ปักหลักบ่ 1 กับ 5
ปักหลักค่ะ ปักหลักอยู่หลัก 10 ค่ะบัดนี้
โอ้ ให้อยู่หลัก 10 เลย 1 กับ 5
เป็นหลักของมันเลยค่ะบัดนี้
บ่ต้องกลับแม่นบ่
โอเคแล้วค่ะบัดนี้ เริ่มแต่คัน
อ๋อ อันนี้
เริ่มแต่งวดนี้เป็นงวดแรก นี่งวดที่สอง
งวดที่แล้ว
แต่กี้ปักหลักบ่ทันได้
คิดสูตรที่มันเข้าแม่นบ่ เอาสูตรที่มันมาเข้ามาคำนวณแม่นบ่
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรที่
ปักหลักได้เลยค่ะ งวด
ที่เพิ่นจับมาคำนวณใหม่
เป็นหลัก 10 เลยบัดนี้
นะครับ อันนี้ที่เพิ่นจับมาคำนวณใหม่ เพราะว่างวดที่แล้วมันออก
ค่ะ
46 เพิ่นก็จับมาคำนวณใหม่จากสูตรที่มันได้
หนึ่งอยู่นี่ 46 มันหลุดไปแล้ว บ่มาจักเทื่อแต่มุมนี่ มันเลยเอา 4 มาแทน ค่ะ ก็เลยเป็นหลัก 10 เลยบัดนี้
บาดนี้ก็เลยปักหลักเลย
เลยปักหลักให้หลักนี่เป็นตัวเด่นเลยค่ะบัดนี้
1 กับ 5 เป็นหลัก 10
ค่ะ
7 4 3 เป็นหลักหน่วย
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้พี่น้องนะครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็อีกสูตรเด้ที่เฮ็ดไว้เป็นอีกสูตรหนึ่ง เบิ่งอีกสูตรหนึ่งพี่น้อง
เอาบนหรือเอาล่าง
เฮ็ดไว้นำกันบ่
หลายเลยค่ะ
โอ้ สูตรเพิ่นหลายเด้พี่น้อง
โอ้
มีหลายสูตรเนาะ
เอฟซีก็อยากให้มาตาม มาเบิ่ง มาหา พี่น้อง
เดี๋ยวสิเอาลูกสูตรบนให้ บนให้
ตาเป็นคนละสูตร
เป็นคนละสูตรแยกบนล่างค่ะ นี่สูตรนี้จะสวย นี่สูตรสามตัว เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ก็ได้ มันจังเขียนสวย <laughs> เขียนที่ทางใดบุ
เซียนเพิ่นว่าสวยเด้พี่น้อง แต่ว่าเอฟซีว่าลายตาว่าซั่นพี่กอง
<laughs>
เอฟซีเพิ่นว่าลายตา แต่ว่าพี่กองเพิ่นว่าให้เปลี่ยนบ่เปลี่ยนนะ เพิ่นว่ามักแล้วแบบนี้แม่นบ่
สูตรสามตัวเต็งโต๊ดค่ะ
อ๋อ
ชื่อสูตรค่ะ
สูตรสามตัว
ค่ะ
สามตัวเต็งพี่น้อง สามตัวโต๊ด
สามตัวเต็งโต๊ด
งวดนี้เอาได้ตัวใดสูตรนั่นเนี่ย
ย้อนตั้งแต่งวด 503 เดี๋ยวจะบอก อัน 503 เฮ็ดได้ 336 ค่ะ บนอย่างเดียวเด้อค่ะ คู่เด่นมันนั่น 36 กับคู่รองนี่ 330 เท่านั้น
งวดนั้นให้ 36 ถูกอยู่เนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้ว
วังหนึ่งหั่น เอา 336 เฮ็ดก็เลยได้ 041 ค่ะ
อ๋อ
041 กับ 047
ถ้าสูตรนี้คือได้ 041
ค่ะ
พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้ลงดอกงวดที่แล้วนี่
ค่ะ
ตัวที่ลงให้บ่เข้า
มันได้ 041 ค่ะ
บาดนี้เด้
คนละสูตรเด้อค่ะ
บาดนี้เด้
บัดนี้ได้ 669 ค่ะนี่ สวยเลยค่ะนี่
669
669 เลยค่ะงวดนี้
หลักร้อย หลักร้อยก็มี 6 อยู่เนาะ
หลักร้อยมี 6
หลักสิบมี 6 อยู่
หลักสิบมี 6 หลักหน่วยมี 3 กับ 9 ค่ะ เน้นที่ 9
ก็ตรงกันกับสูตรนั้นอยู่ตัว
ค่ะ ตรงกันเลยค่ะ หนูชอบ 669 เลยค่ะ
669 พี่น้อง สูตรนี้คือ 669
เน้นได้เลยค่ะ 669
เน้นได้เลย 669
ต้องเอาไปแนมใส่กับสูตรนั่น
ใช้สูตรนะ เอามาแนมใส่กันดู
แนมใส่กันเลย เล่มใดเนาะบาด
เล่มใดล่ะ
เล่มนี่แหละค่ะ
นี่ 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 นี่
แนมใส่กันเลย เห็นบ่สังเกตเบิ่ง
นี่ พี่น้อง หลักร้อย 6 669
มันจะเป็น 6
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นจับแต่หลัก
669
7
ค่ะ
นะพี่น้องเนาะ นี่ สูตรนี้จะได้
งวดก่อนจะได้ 041 นี่ 041 มันก็ตรงกับอัน 041 นี่ค่ะ
พี่น้อง อย่าบอกให้พี่กองเพิ่นเปลี่ยนนะครับ เพิ่นบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน เอาตัวโอเคเลยค่ะ
เพิ่นว่าไอ้
โอ้ อัน
เขียนแบบนี้ เพิ่นว่างาม
มักแต่ใดค่ะ
รูปบักเงาะ
มักแบบนี้แม่นบ่
เฮ็ดมาแต่ใด
เฮ็ดมาแต่ใดแบบนี้
บ่เปลี่ยนได้ค่ะ บ่เปลี่ยนพร้อม
บ่เปลี่ยน <laughs> เอฟซีไล่ตากะซ่างเนาะ
ไล่ตากะซ่าง
เออ บ่เปลี่ยน
เอกลักษณ์เลยค่ะ
มันเป็นเอกลักษณ์พี่น้อง เพิ่นบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวค่ะ
อย่าบอกว่าให้เพิ่นเขียนแบบใหม่ เพิ่นแบบมักแบบนี้ เพิ่นว่าสวย
เฮ็ดได้ แต่มันบ่สวยในตาเจ้าของ มันบ่งาม เจ้าของเคยเฮ็ดจังซี่ก็เลยเฮ็ด
งามในตาแล้ว
ค่ะ
สูตรนี้เห็นบ่พี่น้อง นะครับ สูตรนี้ก็ตรงกันอยู่
ค่ะ
หลักร้อยเพิ่นมี 6 กับ 7 แต่ว่าพี่กองจับแต่ 7 นะครับ 669 นี่พี่น้อง
ตัวใดมันตรงกับสูตรนี่ก็คือมั่นใจเลยค่ะ อันนี้คือเน้นได้เลยนี่ สูตรนี่ บนอย่างเดียว
ครับ
เข้าสามตัวตรงเลยเด้อค่ะ สูตรนี้
อันนี้บนล่าง เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ชัดๆ ค่ะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ชุดที่พี่กองให้ต่องวดนะครับผม อันนี้ชุดบนชุดล่างนะครับ วิ่งบนเด่น 8 รอง 9 นะครับผม นะครับ กระจับตามหลักสิบหลักหน่วยบน เห็นไหมครับ หลักร้อยนะครับ 17 18 19 นะครับ 67 68 69 นะครับ นี่คือชุดที่จับให้
สองตัวบ่ให้บ่คะ
นี่ครับ สองตัวอยู่นี่ครับผม
โอ้
ตัดให้แล้ว <laughs> อันนี้ลงให้ตั้งแต่พี่กองให้ต่องวด
เห็นแต่เลขสามตัวอยู่พี่
สองตัวอยู่พี่นะครับเนาะ มื้อนี้เขียนชุดสามตัวให้นำเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดมักหลัก 7 กันนี่แหละครับผม 717 718 719 นะครับผม หลัก 6 นะครับ
6
667 668 669
ค่ะ
พี่กองถ่ายหลัก 6 หลักร้อย 6 คือมัก 669
ค่ะ
เน้นที่ 669 นะครับ หลัก 7 คือ 718 นะครับ ชุดที่ให้ต่องวดนะครับผม ชุดล่างนะครับ เด่น 1 รอง 5 นะครับผม 14 13 17 เน้นที่ 14 กับ 13 นะพี่กองเนาะ
ค่ะ
54 53 57 เป็นตัวรอง 17 ก็เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ บน เด่น 18 กับ 19
ค่ะ
ล่าง 14 กับ 13
ค่ะ
อันนี้แคปหน้าจอชุด 3 ตัวพี่น้องนะครับผม ผู้ใดมักหลัก 7 767 768 769 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ชุด 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวชุดล่างบ่าวเฒ่าจะมาสรุปให้โค้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าชุดล่างนี่พี่กองเพิ่นก็ให้แล้วในนี่ นี่นะครับผม หลัก 10 คือ 1 กับ 5 นะครับ หลักหน่วย 7 4 3 ชุดล่างนะครับ อาจจะลายตาแน่ <laughs> ส่วนมากก็จะมีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่า โอ้ย ท่าน เพิ่นลดเขียนลายเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เพิ่นว่าสวยแล้วนะ พี่กองเพิ่นว่าเนี่ยครับ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นมักแบบนี้นะครับ ถ้าเบิ่งบ่ชัดมาเบิ่งที่บ่าวเฒ่าเขียนให้
ค่ะ
นี่ครับผมนะครับ หลักร้อย หลักสิบบน หลักหน่วยบนนะครับ ถ้าล่างเนี่ยคือ หลัก 10 คือ 1 กับ 5 นะครับ หลักหน่วย 4 3 7 หลักหน่วย 4 3 7 เอาพี่กองเน้นนะครับ ชุดบนมักคู่ใดครับผม
มักอันชุดนี้ค่ะ 669 กับ
669
กับ 718 นี่แหละค่ะ
สองตัวไหมครับ ชุดสองตัว
มักตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
มัก 69 บ่
69 กับ 18
ให้เน้น 69 เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม
ค่ะ
ต้องมา 69 กับ 18
ค่ะ
นะครับ ชุดล่างนี่ก็เป็น 14 กับ 13 คือเก่า
ยังเหมือนเดิมค่ะ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้มาให้พี่กองลงให้คือหลักร้อย หลักสิบบน หลักหน่วยบนนะครับ ถ้าชุดล่างหลัก 10 คือ 1 กับ 5 พี่น้องบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้
ค่ะ
หลักหน่วยคือ 4 3 7 นะครับ แล้วก็มาให้พี่กองย้ำให้นะครับ ชุด 3 ตัวก็ลงให้นำ แคปหน้าจอ มั่นใจบ่ครับงวดนี้
ก็มั่นใจอยู่ค่ะ
มั่นใจ
ค่ะ
เออ นะครับท่านผู้ชม เพิ่นมั่นใจเพราะว่างวดนั้นกะ โอ้ แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ งวด 36 กับ 21
ค่ะ
เอานะครับ ก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ ต่อชุดล่างนี่เพิ่นคือมัก 13 กับ
ค่ะ
13 กับ 14
ก็เฮ็ดไปตามสูตร
มาตามสูตร
สูตรแบบใดก็เฮ็ดไปแบบนั้น
เออ เพิ่นได้มาแบบนั้น
ค่ะ
เอานะครับ ขอบคุณพี่กองพี่น้อง พุ้นละ โค้งสุดท้ายจะมาอีกรอบอยู่ <laughs> เอา ขอบคุณให้โชคให้หมานนำพี่กอง
ค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ พี่กองค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ